โอ้โหสว่างมากครับ ถือว่าสว่างมากเลยครับเนี่ย ชาร์จแค่ไม่ถึง30นาทีนะครับ นี่ดรอปไฟนะครับ นี่ไฟสว่าง สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ มี ของมารีวิวนะครับ วันนี้มีของมารีวิว สั่งมา เพิ่งมาถึงได้วันนี้นะครับ เพิ่งได้รับวันนี้ ก็จะมาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าผมสั่งอะไรมานะครับก็บอกไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าผมสั่ง โคมไฟนะครับ โคมไฟตุ้มนะครับโซล่าเซลล์มา เรามาแกะดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่ได้มา ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เรามาแกะดูเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ มีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ไม่น่ามีนะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ90 วัตต์นะครับ โคมไฟตุ้มมีแผงโซล่าเซลล์แล้วก็มี ไฟหลอดไฟแล้วก็มี รีโมทมาให้นะครับ ในกล่องที่มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรนะครับ ในกล่องก็มีกระดาษ แพ็ค วางมานะครับ เอาไว้ก่อน เรามาแกะดูเลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอันไหนหยิบอันไหนก่อน นี่ครับ ไฟตุ้มขนาด 90 วัตต์นะครับ ถือว่าโอเคเลย สวยงามครับ มีที่ชาร์จแบตให้นะครับตรงนี้ ชาร์จจากสายจากแผงนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นแบตในตัวนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูจากงานดูจากเนื้องานก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยวผมลอง โอเค อันอื่นมีอะไรบ้าง มีอันนี้นะครับ สายชาร์จนะครับเนี่ย ตัวนี้ สายชาร์จเพื่อเอาไว้ชาร์จกับไอ อะแดปเตอร์ไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ อะแดปที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ มีอะไรบ้าง มันจะมีแถมปุ๊กนะครับปุ๊ก นี่นะครับ ปุ๊กแล้วก็น็อตยึดนะครับ นี่นะครับที่เป็นแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับ ข้างหลังแผง ไม่มีอะไรเขียนมานะครับ ไม่มีอะไรเขียนบอกมาเลย ดูสิอ๋อนี่ครับ มีชิ้นหนึ่งครับเนี่ย เป็นรีโมทครับรีโมท เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ ว่า เราจะติดไหมนะครับ นี่นะครับ ก่อน อื่นนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะเสียบไว้อยู่ เราดึงออกมาก่อนนะครับ เป็นแผ่นพลาสติกใสๆนะครับ เพราะว่ามันจะกั้นระหว่างแบตกับไอ้นั่นอยู่ เราแกะดูแบตก่อนก็ได้ ได้แล้วครับเนี่ย ออกมาแล้วครับต้องบีบแรงๆหน่อย นี่นะครับแบตก็จะเป็นแบตไอ
รีโมทรถยนต์นะครับ หาซื้อได้นะครับแบบนี้
3 โวลต์ แบบนี้ก็น่าหาซื้อได้ไม่ยากนะครับ ตามร้านเซเว่นน่าจะมีครับ เรา ไปเปิดดูนะครับปุ่มสีแดงข้างบน โอ้ ลืมไปนะครับต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย ตัวนี้ มีปุ่มปิดเปิดนะครับ อ้าว ไม่ติดอ่ะ
ต้องเอาไปชาร์จ spark ไฟก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ
ติดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปชาร์จอีกก่อนเพราะว่าไฟมันยัง ไม่เต็มที่ เอามาดูตรงที่ รีโมทนะครับ รีโมทก็จะมีปุ่ม ปิดเปิดนะครับปุ่มสีแดงก็ ปิดนะครับปิดเปิดปุ่มสีเขียวนี่ปิดนะครับ ปุ่มสีแดงครับตรงปุ่มสีแดงข้างบน กดเปิดนะครับ ปุ่ม สีน้ำเงินนะครับเป็นไฟอัตโนมัติ3ชั่วโมงนะครับเวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะเด้งนะครับมันก็จะปิด ที่3ชั่วโมงนะครับ ปุ่มสีแดงตรงกลางนะครับก็จะเป็น5ชั่วโมงนะครับ ปิดอัตโนมัติ5ชั่วโมงถ้าเรากดตัวนี้แล้วก็สีเหลือง ก็จะเป็น ปิดอัตโนมัติ8ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับพอถึงเวลาเขาก็จะเปิดของเขาเองนะครับพอตอนถ้าเราเดี๋ยว นี่นะครับ พอเราเสียบสายไปนะครับ ของเขาก็จะดับนะครับ ใส่แผงครับ
หลอดไฟนีออนแสงสว่างไม่พอ ต้องเอาหลอดโคม อีกหลอดหนึ่งมาทำให้ดับนะครับ
พอผมไฟมาจ่อนะครับมันก็จะดับนะครับ พอผมเอาไฟออกนะครับ ก็จะติดนะครับเนี่ย จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลอดก็จะดับนะครับถ้าไฟเปิด พอไฟออก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด ด้วยไฟฉายนะครับ ปิดเปิดด้วยไฟฉายนะครับ จะดับไหม ไม่ดับนะครับเพราะว่าไฟฉายนี่กำลังไฟไม่พอนะครับ ถือว่าแสงไม่พอที่จะทำให้เขาเปิดได้นะครับ ที่จะทำให้เขาปิดนะครับ ใช้ของตัวเขาเองนี่แหละครับปิดเลย นี่นะครับ พอเขาสว่างปุ๊บ ดับนะครับ โอเคครับ
เราจะพาไปดูติดตั้งข้างนอกนะครับว่ามันจะสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ
โอ้สว่างมากครับ ถือว่าสว่างมากเลยครับเนี่ย ชาร์จแค่ไม่ถึง30นาทีนะครับ นี่ดอกไฟนะครับ นี่ไฟสว่าง
เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ เป็นไฟในบ้านนะครับ ไฟตุ้มนะครับที่ห้อยอยู่ หน้าประตู สำหรับไฟตุ้มนะครับ ราคาไม่เกิน 300 บาทนะครับ ที่ผมสั่งมาจากเพจนะครับ รวมส่งแล้ว ก็ไม่ถึง 300 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
และที่สำคัญนะครับไม่เสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่า ใช้กับแผงโซล่าเซลล์นะครับ ถือว่าสว่างเกินราคาจริงๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีใช้เลย เหมาะสำหรับเอาไปทำกิจกรรมช่วงกลางคืนนะครับ ใครที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับ ดูจากผมรีวิวแล้ว ถ้าอยากซื้อยังไงก็ ติดต่อมาได้นะครับ ส่วนราคาก็ไม่ถือว่าไม่แพงนะครับ ใช้คุ้มครับติดรถติดเรือไปไหนกลางค่ำกลางคืนนี่ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับ